รักษาอาการป่วยมานาน ห้า ปีสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังนิ้งณิชยาณัฐ ศิริพงศ์ปรีดาหรือชื่อเดิมนิ้งกุลสตรีซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวได้บอกทุกคนว่าป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องอย่างไรก็ตามล่าสุดอดีตนางเอกดังก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเล่าความจริงว่าจริงๆแล้วตนเองป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแต่สามีโกหกว่าเป็นโรคอื่นเพราะกลัวว่าตนจะทำใจไม่ได้นั่นเอง เก็บไว้เป็นความทรงจำอีกหนึ่งปีไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่เท่าไหร่เท่านั้นเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า เป็นวันแรกที่ไปตรวจร่างกายพบว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวขอโทษที่พี่ใหญ่บอกทุกคนว่าเป็นโรคอื่นเพราะกลัวนิ้งทำใจไม่ได้ ต้องได้รับเคมีบำบัดทางเส้นเลือดด่วนทันที แปด คอร์สไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกได้เพราะร่างกายตอนนั้นไม่พร้อมขั้นตอนแรกต้องทำ พี ไอ ซี ซี ไลน์แค่ฉีดยาชาอาจารย์หมอสอดกล้องและท่อโดยดูผ่านทางจอ สายสวนภายในหลอดเลือดดำส่วนกลางเพื่อให้ยาโดยเจาะทางท้องแขนด้านซ้ายเข้าไปถึงปลายเส้นเลือดดำใกล้หัวใจและต่อท่อออกมาเป็นสองท่อเพื่อให้ยายังไม่นับเส้นเลือดใหญ่เส้นอื่นตอนเข้า ไอ ซี ยู ถึงขั้นเจาะเส้นเลือดที่คอเส้นเลือดสุดท้ายถ้าติดเชื้ออีกก็ไม่รอดโรงพยาบาลโทรหาตอนตีหนึ่งเพื่อให้มาเซ็นชื่อยอมให้เจาะคอ พี ไอ ซี ซี ลายนี้จะไม่เอาออกถึงแม้จะไม่ได้ใช้จะพันเก็บที่แขนห้ามโดนน้ำแต่ความจริงติดเชื้อให้เลือดให้เกล็ดเลือดให้พลาสมาให้ยาฆ่าเชื้อตลอด และเจาะข้างลำตัวสองท่อเพื่อเดรนหนองและน้ำออกเพราะว่าข้างปอดมีหนองถึงขั้นใส่ท่อลงไปล้างโดยได้แค่ยาชาเท่านั้นเจ็บและหวาดเสียวแค่ไหนความโชคร้ายของนิ้งคือเข้า ไอ ซี ยู เกือบเดือนแค่ให้เคมีบำบัดคอร์สที่หนึ่งเท่านั้นต้องนอนติดเตียงประมาณเจ็ดเดือนเพราะเลือดออกไม่หยุดหลับไปหกวันอาจารย์หมอให้ญาติทำใจแล้ว ทุกครั้งที่ให้เคมีบำบัดจะแพ้จึงได้รับแค่สี่ครั้งเท่านั้นให้ไม่ครบควรทำยังไงล่ะทุกวันนี้ต้องทานยาเคมีบำบัดถ้าลิ้นโดนน้ำและยาพร้อมกันขมและเหม็นเคมีมากบางครั้งจะอาเจียนต้องพกถุงตลอดแอบอาเจียนที่ร้านอาหารบ่อยมากทานวันละห้าเม็ดหลังอาหารตรวจเลือดทุกสองเดือนตลอดชีวิตแต่ใจสู้มากเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ครบรอบ ห้า ปีที่เป็นโรคลูคีเมีย ตรวจเลือดครั้งล่าสุดอาจารย์หมอยังบอกว่าจะครบ ห้า ปีแล้วนะคุณนิ้งอึดมากส่วนตัวขอให้อึดให้นานที่สุด สดใสทั้งกายและใจไม่เครียดขอให้รัฐบาลจ่ายยาแบบเบิกตรงเสียค่าส่วนต่างแค่ประมาณ หนึ่งพัน บาทรับยาทุกสองเดือนจากยาเม็ดละ หนึ่งพันห้าร้อย ทานวันละ ห้า เม็ดตอน สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาไม่รวมยาโรคซึมเศร้าอีกประมาณ เจ็ด เม็ดก่อนนอนดีมากที่พี่ใหญ่เคยเป็นทหารอากาศเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจทำสมุดให้กำลังใจของที่ระลึกต่างๆมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลเยี่ยมได้บ้างงดเยี่ยมบ้างและมาเยี่ยมที่บ้านนิ้งไม่เคยลืมนะคะเป็นความทรงจำที่ดีมากของนิ้งและที่สำคัญสุดคืออดทนอ่านจนจบและเข้าใจอารมณ์ของนิ้ง